นี่นะครับความปัญญาอ่อนของประธานสโมสร เจ้าชายซาอุที่ เป็น chairman ของนิวคาสเซิลทีมที่รวยที่สุดในโลกนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ไอ้เจ้าฟรานซิโกคอนไซเซาเนี่ย ถูกไอยูเวนตุสซื้อไปนะครับ แล้ว ผมกดปฏิเสธไป reject ไป ประธานสโมสรไม่ให้ reject นะครับ ให้เหตุผลว่า สโมสรเนี่ย ทางการเงินเนี่ยย่ำแย่มากๆ มันก็จริงอะครับ ย่ำแย่จริง ถึงขนาดว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ตรงหัวข้อไฟแนนซ์ตรงเนี้ย ขึ้น bankrupt เลยนะครับ ขึ้นล้มละลายเลยนะครับ <laughs> ทีมที่รวยที่สุดในโลกล้มละลาย โอ้แต่ตอนนี้โอเคแล้วครับ เพราะว่าเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้ค่าถ่ายทอดสด 12 ล้านมาโปะหนี้ไปบางส่วนนะครับ แต่ก็ยังติดลบอยู่นะครับ ตอนนี้ใน balance ยังติดลบอยู่ 4 ล้านนะครับ แต่อยู่ในสถานะโอเคอยู่นะครับ ไม่ bankrupt แล้วนะครับ พอ นี่นะครับ พอถึงวันย้ายทีมนะครับ วันที่ 1 เดือน 7 นะครับ คอนเซเซา ล้มเหลวในการย้ายทีมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า บอร์ดบริหารนะครับ ปฏิเสธนะครับ นี่นะครับ บอร์ดบริหารปฏิเสธบอกว่า ค่าตัวในการขายนักเตะคอนเซเซาตัวเนี้ย มัน ไอเขาเรียกว่า unrealistic อะมัน เป็นไปไม่ได้อะ ขายถูกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะว่าค่าตัวมัน 4.7 นะครับ ขายไป 4.7 แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ บอร์ดบริหารบอกต้องขายสโมสร ล้มละลายแล้วอะไรอย่างนี้ แต่พอถึงวันย้ายทีม บอร์ดมาบล็อก ไม่ให้ขาย บอกค่าตัวถูกไป โอ้โห บอร์ดปัญญาอ่อนมาก โอ้โหเจ้าชายเล่นอะไรกับผมเนี่ย ยัสเซอร์อันลามายาน โถ แต่ก็เป็นเรื่องดีครับที่ ความปัญญาอ่อนของบอร์ดทำให้นักเตะตัวสำคัญของผมตัวเนี้ย ไม่ได้ย้ายทีมออกไป <laughs> สำคัญยังไง ดูนะครับสำคัญยังไง นี่นะครับ ได้นักเตะยอดเยี่ยม เป็นดาวลูกของอังกฤษนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ติดทีม 11 ตัวจริงด้วยนะครับ แถมได้ยอดเยี่ยมประจำเดือน 3 เดือนด้วยครับ ในฤดูกาลที่แล้ว ประมาณนี้นะครับความปัญญาอ่อนของบอร์ดบริหารของผมครับผม